คำมาแรงมากจักหยังจะเข้าแต่ห้องแอร์อย่างเดียว ผู้นำทีมก็คือบักเจ้า ตามด้วยลูกมัน คือบักข้าวเหนียว แล้วก็เมียมัน คือน้องสวย ผู้ใดล่ะสิเปิดไฟให้บ่ทันได้เปิดแอร์เด้ออกไปกินข้าวก่อนบ่กินข้าวกินน้ำเตี้ยฮะเสียย้ายหามาป้อนอีกจ้ะอ้วนๆเนี่ยฮะว้ายเต็มจอเลยนะยายยังไม่ได้ทำกับคงกับข้าวอะไรเสร็จเลยนะไม่นี่จะไม่กินข้าวกินปลาเลยเหรอหืมตาเอ๋หนูจะไม่กินข้าวบ่ลูกฮะไม่อยากกินข้าวก่อนเหรอไปกินข้าวปะไปข้างนอกปะเปิดแอร์ข้างนอกโอ้ไม่ใช่เปิดพัดลมข้างนอกปะ <laughs> วันนี้ผมร้อนผมอยากทำอะไรผมอยากอยู่ในนี้ผมอยากนอนกระเบื้องเย็นๆแต่เพียงเท่านั้นข้าวปลาก็ไม่อยากมันเบื่อมันเบื่อไปหมดอยากจะนอนเอาจมูกเกยกับขาเก้าอี้อยู่แบบนี้นี่คือความสุขของผมอะอะไรสวยผมจะนอนอยู่แบบนี้ผมจะเอาจมูกเกยอยู่แบบนี้ผมจะไม่สนใจอะไรข้าวปลาผมก็จะไม่กินไม่อยากกินอะไรทั้งนั้น <sighs> ร้อนร้อนร้อนเปิดแอร์ให้ผมหน่อยได้ไหมยังไม่ได้ต้องไปกินข้าวก่อนยายทำกับข้าวอยู่ผมไม่อยากกินข้าวผมเบื่อผมเบื่ออาหารเบื่อของที่ยายทำยายทำอะไรให้กินก็ไม่รู้ขนาดพี่ศักดิ์ตัวอ้วนพี่ศักดิ์ยังไม่อยากกินเลยพี่ศักดิ์ยังเบื่อเลยอ้าวบูลลี่ยายนะจะไปฟ้องยายว่าเหนียวอ่ะเบื่ออาหารยายเออไปฟ้องยายเด้อฮัลโหลไปกินข้าวก็ผมบอกว่าไม่ไปผมเบื่อผมอยากอยู่ในนี้ในนี้มันเย็นสบายผมไม่อยากออกไปผมจะอยู่ตรงนี้ยายทำกับข้าวไว้เด้วันนี้มีปลาด้วยเรื่องของปลาไม่ชอบผมไม่ชอบผมจะนอนยายจะเสียใจเด้เรื่องยายเอาเอาเป็นแต่คำคูณแต่ร้านนะผมชอบมุมนี้ผ้าห่มปิดตาพอดีผมชอบผมขอตัวนะอย่ามารบกวนเท่านี้นะเอายังวะตัดบทกันโทษเฮ้ยเอาเอออยู่อย่างนั้นแหละงั้นน่ะไม่ต้องกินข้าวเด้อเฮ้ย